เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
เชิญนั่งค่ะ สาวน้อย ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม นะคะฝ่ายพัฒนาชุมชนพัฒนาก็คือทำให้ดีขึ้นชุมชนก็คือ กลุ่มบ้านคนที่เขาอยู่อาศัยกันเป็นชุมชนนะคะรู้จักใช่ไหมคะว่าหนูแล้วหลายๆหลังมารวมกันเนี่ย50หลังคาเรือนขึ้นไปมาขอจัดตั้งกับกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะได้เป็นชุมชนตามระเบียบกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ตามทันไหมนะคะแล้วพวกนี้พอพวกนี้เข้ามาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีคณะกรรมการชุมชนลูก นะเพื่อที่จะได้ ทำงานประสานติดต่อกันนะคะโดยที่เขตจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับชุมชนตามที่เขา ร้องขอมานะคะด้านกายภาพนี่ก็คือเราไปพัฒนาเขาให้ถนนเดินสะดวก ท่อน้ำไม่ตันทางน้ำไหลไฟสว่างอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ดูเรื่องเศรษฐกิจด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเงินไปแจกเขาเศรษฐกิจคือการเงินใช่ไหมลูกเศรษฐกิจคือการเงินแต่หมายความว่าเราจะทำไงให้เขา อยู่ในสังคมได้โดยพอมีกินมีใช้แบบพอเพียงตาม ของใครพระราชดำรัสของในหลวงนะคะงั้นถ้าเขาไม่มีอาชีพเราก็ฝึกอาชีพให้เขา ทำนองนี้เขาจะได้ไปทำที่บ้านคุณตาคุณยายคุณแม่มีอายุเท่าไหร่ลูก
คุณยายมีอายุ 68 ปี
แล้วคุณยายมาลงทะเบียนยัง ทะเบียนรับเงิน500ที่รัฐบาลพูดเคยได้ยินไหม
เออ
คุณยายมาลงเปล่า
ลงค่ะ
นี่แหละเป็นเรื่องยกคุณภาพชีวิต ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายพัฒนาชุมชนเนี่ยซึ่งเมื่อสักปี6 เดือนที่แล้วนี่เหนื่อยมากเลยเพราะให้คนที่สูงอายุในเขตธนบุรีเนี่ยอายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ยมาลงทะเบียนแล้วเราก็เอาไปเบิกเงิน ตามที่รัฐบาลให้มาเดือนละ500 บาทจ่ายเขาไป เขาก็มารับที่เราทุกเดือนหน้าที่ของเรา ทำแบบเนี้ยให้ประชาชนเขามี ความรู้ เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง นะคะแต่เราไม่ไปดูแลให้หรอกแต่เราให้เขาเรียนรู้ที่จะช่วยตัวเอง
ตอนนี้หนูสองคนก็ขอขอบคุณคุณน้ามากนะคะที่มาให้ความรู้แก่พวกหนู เราจะเข้าไปสวัสดีผู้อำนวยการเขต แล้วก็จะเข้าไปพูดคุยกับผู้อำนวยการเขต นะคะตามเข้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างลูกมาเยี่ยมเขตดูการทำงานของฝ่ายต่างๆว่าไงบ้าง
สนุกค่ะ ทั้งได้รับความรู้แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ คุณอาหัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่าย น่ารักให้ความเป็นกันเอง และให้ความรู้ที่ดีมากเข้าใจง่ายค่ะ
เราไปดูฝ่ายเนี่ยได้ความรู้อะไรมาบ้าง
ฝ่ายทะเบียนค่ะ
อ่า
ฝ่ายทะเบียนนะคะ คุณอาก็ได้อธิบายให้ฟังว่า ฝ่ายทะเบียนนะคะ มีหน้าที่ในการบริการประชาชน ในด้านทะเบียนต่างๆของประชาชน เช่น แจ้งเกิด แจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่ ว่าต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ
อืมที่หนูยัง ถูกใจติดใจไปดูแล้วประทับใจ อ่า อายุเท่าไหร่ก็ให้ทำบัตรประชาชน
15 ปีบริบูรณ์ค่ะ
เขาพาไปดูขั้นตอนที่ต้องพิมพ์มือ ซักประวัติ ถ่ายรูปอย่างนี้ได้เห็นหมดทุกขั้นตอนไหม
เห็นค่ะ
แล้วยากไหม
ไม่ยากค่ะ
นั่นแหละลูกนั่นเป็นหน้าที่ที่เราต้องมาทำต้องมีบัตรประชาชน